ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเก๋อีกครั้งนะวันนี้ครูเก๋จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับทักษะภาษาไทยคือสระอู สระอู แต่ก่อนอื่นนะคะครูเก๋ก็มี BBL สนุกๆ มาให้เด็กๆ เล่นเหมือนเดิมค่ะ บริหารสมองกันนะคะ ท่าที่ 1 จีบ เด็กๆทำได้ไหมคะ จีบ L พูดตามค่ะ จีบ L เดี๋ยวครูเก๋จะร้องเพลงให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆทำจีบกับ L สลับกันแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงพร้อมๆครูเก๋เลยค่ะ ลูกแมวเดินไปเดินมา เรียกหาแม่แมวแม่แมว ลูกคิดถึงแล้วขอแม่แมวจงมา ลูกแมวเดินไปเดินมา เรียกหาแม่แมวไม่เจอ มันยืนมองเมอเพราะไม่เจอแม่แมวเด็กๆทำได้ไหมคะ มีเด็กๆหลายคนทำได้ หลายคนก็ยังทำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ จีบ L แบบนี้เป็นการบริหารสมองเด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำที่บ้านนะคะ ต่อไปครูเก๋ก็จะมีสระอู มีทั้งเพลงแล้วก็การผสมคำสระอูมาให้เด็กๆได้ดูและได้ฟัง เด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยค่ะ
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใด สระอู นั้นอยู่ล่างใน เร็วคิดเถิดคุณหนูสระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดู หนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใด สระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมาย จำไว้ เสียงยาวสระอู จำไว้ เสียงยาวสระอู
ระอู ออกเสียงว่ายังไงคะเด็กๆ อู เก่งมากเลยค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ หอ อู อ่านว่า หู เด็กๆรู้จักไหมคะ หู นี่คือภาพหูนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ ถอถุง ถอ สระอู ออกเสียง อู ถอ อู อ่านว่า ถูค่ะเด็กๆ ถูพื้นนั่นเอง เด็กๆเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ถูพื้นกันหรือเปล่าคะ ถอ อู ถู คำต่อไปนะคะ ดอ ดอเด็กออกเสียง ดอ อู ดอ อู อ่านว่า ดู ดูอะไรเอ่ย ดูทีวี ดูหนังสือ คำต่อไปเลยนะคะ คำว่า ชอ ชอช้างออกเสียง ชอ ชอ อู อ่านว่า ชู ชอ อู ชู ชู ชูมือนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ฟอ ฟอฟัน ออกเสียง ฟอ ฟอ อู อ่านว่า ฟู ฟอ อู ฟู คำต่อไปนะคะ มีภาพด้วยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงเลย หัวฟูนั่นเอง ฟอ อู ฟู คำต่อไปนะคะ พอ พอพานออกเสียงพอ อู อ่านว่า ภู พอ อู ภู เอ๊ะเด็กๆรู้จักตัวการ์ตูนตัวนี้หรือเปล่า ตัวการ์ตูนตัวนี้ชื่อว่าหมีภูนั่นเองค่ะ พอ อู ภู คำต่อไปนะคะ รอ อู รอ อู อ่านว่า รู รูนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ งอ งองู ออกเสียงงอ งอ บวกกับสระอู อ่านว่า งอ อู งู งูเป็นสัตว์อันตราย มีพิษด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆเจอเด็กๆต้องหนีให้ไกลๆเลย งอ อู งู ต่อไปค่ะ คอ คอควาย คอ อู คอ อู อ่านว่า คู คอ อู คู จับคู่ภาพกับคำ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ภาพหูนั่นเอง คำที่หนึ่ง คำที่สอง เด็กๆว่า คำไหนคะ คือคำว่า หู หอ อู หู คิดออกหรือยังคะ ว่าคือคำไหนเอ่ย คำที่หนึ่งนั่นเองค่ะ หอ อู หู พอว่าคำที่สองอ่านว่า ดอ อู ดู ต่อไปนะคะ เย่ ต่อไปค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพงู คำที่หนึ่ง หรือว่าคำที่สองเอ่ย คิดออกหรือยังนะ คำที่สองนั่นเองค่ะ งอ อู งู คำแรกอ่านว่า รอ อู ลู นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ ชู ชูมืออยู่ คำที่หนึ่ง คำที่สอง เด็กๆว่าคำไหนเอ่ย เด็กๆว่าคำไหนคะ คำที่หนึ่งนั่นเอง อ่านว่า ชอ อู ชู ส่วนคำที่สองอ่านว่า คอ อู คู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้ฟังเพลงสระอู การผสมคำสระอูนะคะ วันนี้ครูเก๋ก็จะมาทบทวนสระอูให้เด็กๆ นะคะ สระอูออกเสียงว่าอู สระอู สระอู อยู่ล่างพยัญชนะ คำแรกนะคะ หอ มอ อู หมู เด็กๆ จะสังเกตนะคะว่าสระอูอยู่ด้านล่างพยัญชนะนะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะ แตนเตนคำนี้ รออูรู รูปรูนะคะ คำต่อไป หออูหู รูปหูนั่นเอง คำต่อไปค่ะ ถออูถู รูปถูนั่นเอง ดออูดู รูปดูค่ะ งออูงู รูปงูค่ะ ชออูชู รูปเด็กชูมือค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ปออูปู ปออูปู รูปปูนั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆ วาดรูปคำที่มีสระอู แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ อาจจะเป็นคำว่าปูแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอเด็กๆ อยู่นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย